โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวระบบที่เรียกได้ว่าต้องผ่านด่าน 1,500 ไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ด่านของผมเนี่ย 1,567 แล้วนะครับระบบนั้นเนี่ยคือระบบตัวนี้ครับซากโบราณสถาน ซึ่งถ้าซากโบราณสถานเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีได้ต่อสู้ได้ 8 ครั้ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ VIP หรือเปล่า เพราะว่าบางเกมที่มี VIP เนี่ยการลง dungeon พวกนี้มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รายวันเนี่ยพูดง่ายๆคือระบบเนี้ยมันเหมือน dungeon รายวันที่เราสามารถลงแบบระดับแรกเนี่ยเราจะได้ของรางวัลเนี่ยประมาณ 10คริสตัลก็คือเอาไปสามารถซื้อของได้นะครับตัวนี้นะครับ20 เศษ rune ด่านที่3เนี่ยค่าพลังมันเยอะไปนะประมาณ 30 ล้านผมไม่ผ่านนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการลงด่าน dungeon แต่ละวันเนี่ยสังเกตนะครับอันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมอันนี้คือวันอังคารกับวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับ ตัวเนี้ยเป็นวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะปลดล็อกด่านไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเราฟาร์ม rune มาแล้วเนี่ยเราสามารถเอา rune ตัวนี้เนี่ยนะครับไปซื้อของในตลาดมืดตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ซึ่งผมเพิ่งซื้อมานะครับเป็น rune level 1สีเขียวมันจะมี rune level 4นะครับสีส้มด้วยเห็นไหมบวก status ประมาณนี้ แล้วก็การฟาร์มเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสออกของ rune ด้วยเห็นไหมนะครับแต่มันเป็นโอกาสนะครับขึ้นอยู่กับ item ของตัวเราด้วยนะครับเมื่อเราฟาร์ม rune มาแล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยของผมมี250 rune ใช่ไหมครับผมเอาไปซื้อตัวนี้100 rune นะครับมันก็เลยเหลือ150แล้วการที่เราจะใช้ rune ได้เนี่ยนะครับสังเกต rune เนี่ยมันจะอยู่ในช่องนี้เห็นไหม การที่จะใช้ rune ได้กดไปที่หน้าหมาตรงนี้ครับแล้วก็กดไปที่ตัวละครเรานะเราอยากใส่ให้ตัวละครอะไรนะครับผมอยากใส่ให้ลิงนะครับสังเกตมันจะมี rune นะระบบมันจะปลดล็อกตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่ง rune เนี่ย ผมซื้อสีเขียวใช่ไหมมันจะมีสีเขียว สีแดง สีฟ้านะครับผมมีสีเขียวบวกต้านทานการควบคุมนะครับแล้วก็บวก damage เนี่ย 0.3% ผมก็ยัดเข้าไป เห็นไหมบวก damage แล้วก็สังเกตครับ rune เนี่ยสามารถใส่ได้ตามนี้เลยนะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ทั้งหมดเนี้ยนะใส่ได้ตามนี้แล้วก็มันจะมีคุณสมบัติด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้คุณสมบัติทั้งหมดเห็นไหม เนี่ยเราสามารถดู rune ได้เลยครับว่า rune คุณสมบัติแต่ละอันเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นโจมตีนะอันนี้เป็นความเร็วแล้วก็โจมตีใช่ไหมอันนี้เป็นเจาะเกราะอัตราแม่นยำนะครับอันนี้เป็นอัตรา crit damage นะครับอันนี้เป็น เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มอัตรา critical อันนี้เป็นโจมตีบวกแม่นยำนะอันนี้คือสีแดงนะมันจะมีสีเขียวด้วยครับ นี่เราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยแต่ละอันเนี่ยเป็นอะไรประมาณไหนนั่นเองครับก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ rune เนี่ยนะครับสังเกตมันจะปลดล็อกตามด่านด้วยสังเกตตอนนี้ผมปลดล็อก3 rune ใช่ไหมมีสีฟ้า1สีแดง1สีเขียว1แล้วก็ rune สีฟ้าเนี่ยจะปลดล็อกต่อไปก็ต่อเมื่อด่าน 2,000 ครับ โอ้โห บอกเลยว่า ฟาร์มกันตึงๆอ่ะนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ผ่านด่านมาถึงด่าน 1500 เนี่ยให้ได้แล้วก็ปลดล็อกระบบ rune เนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมันจะเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองครับเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ